สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิม แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วก็นี่ครับผม EP นี้ก็เป็นทางด้านของทีมชาติฝรั่งเศสครับผม เป็นฟูลบวก8นะ มูลค่าทีมครับอยู่ที่ 28 ล้านล้านค่า IP อยู่ที่ 275 นะครับ เป๊ะๆเลยครับ ทีม color ก็จะเป็น OR บวก3เลี้ยงบอลบวก2ส่งสั้นบวก1ครับ มาครับ ก็มาระบบ 4-2-1-3 นะ ก็ผมจะอธิบายแผนคร่าวๆก็คือเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 แผนนะครับ ในทีมนี้ก็คือ B2 เนี่ยจะเป็นแบบเน้นใช้พลังงานเยอะแบบต่อบอลนะครับ ก็ส่วนมากจะใช้ครึ่งหลังนะครับ ก็ใครที่แบบเอาไปลองก็ไปลองจัดใช้กันดูได้ครับผม ส่วนใครแบบอยากเริ่มเล่นแรกๆนะผมก็เป็น B1 นะครับ ก็จะเป็นแบบเริ่มต้นครับเริ่มต้นต่อบอลหาช่องอะไรประมาณนี้ครับ B1 แล้วพอครึ่งหลังก็เปลี่ยนเป็น B2 ครับ ส่วน B3 เนี่ยก็จะเอาไว้เปิดบอลครับ แผนเปิดบอลประมาณนี้ ทีมเดียวก็ได้ทั้ง 3 แผนแล้วใครก็ไปลองปรับกันดูกันก็ได้ครับผม โอเค แต่ว่าผมเน้นที่ B2 ครับผมจะรีวิว B2 นะครับมาดูที่ตัวแรกกันเลยครับเป็นฮูโกโยริครับผมเป็นปี DC บวก8ครับผมที่เด่นที่สุดเลยก็จะเป็นยืนตำแหน่ง GK ปริยาแล้วก็พุ่งรับครับ140เลยครับ สุดยอดนี่เลยประมาณนี้ ส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1.2 ล้านล้านครับ ถือว่า stat เท่านี้ถือว่าไม่แพงนะครับโยริสโอเคเลยแบ็คขวาครับผมเป็นเกนเดเป็นปี 24 EP บวก8ที่เด่นสุดก็จะเป็นน่าจะเป็นความอึดครับ 141 รองมาจะเป็น speed ต้นความเร็ว 140โอ้สุดยอดครับ ตัวนี้ก็มาดูกันว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนครับ 24 EP ส่วนราคาครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.1 1.3 ล้านล้านนะครับตามนี้แบ็กซ้ายครับเป็นลิซาลาซูนะครับผมเป็นปี DC บวก8ครับที่เด่นสุดก็น่าจะเป็น speed ต้นครับ 139 นะครับรองมาจะเป็นสไลด์ 138 ขอดูรวมครับผมก็ตามนี้นะลิซาลาซู ก็ถือว่า AI โอเคนะครับ ทีนี้เข้าปะทะได้ดี speed dribbler แล้วก็ส่งไกลแม่นยำครับ ส่วนราคาครับก็อยู่ที่ประมาณ 800,000 เท่านั้นครับผมก็ถือว่าราคานี่ไม่แพงมากครับผม แต่ว่ารูปร่างนี้ก็ 169 ครับ ก็ถือว่าตัวเล็กนิดนึงครับนิดนึงแต่แบ็กก็ประมาณนี้แหละผม 169 ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติขั้น ลงมาต่ำนะครับประมาณนี้ แล้วคู่เซนเตอร์ของเราก็จะเป็นเบนจามินปาวาเป็นปี UT บวก8คู่กับเดซายี่เป็นปี CC บวก8ก็ที่เด่นสุดของเดซายี่ก็จะเป็นกระโดดกับโหม่งบอลครับ141นะครับส่วนปาวาเนี่ยก็จะเป็นโหม่งบอลครับ141รองมาจะเป็นประกบตัวนะครับโอเคขอดูรวมหน่อยครับก็ความเร็ว speed ต้นนี่ปาวาดีกว่า1นะครับของดีกว่าเดซายี่นะโอเคครับถือว่าความเร็วนี่สูสีกันเลยสูสีเลยเดซายี่เด่นที่สุดเลยครับก็จะเป็นนี่ครับสมดุลครับ142โอเคนะโอเค ประมาณนี้ส่วนนิสัยที่อยู่นะครับก็มี power header ทั้งคู่ครับตามนี้ส่วนราคานะครับผมก็ปาวาอยู่ที่ 5.7 5.9 ล้านล้านครับส่วนเดซายี่เนี่ยราคานะครับตอนนี้ปัจจุบันก็อยู่ที่ 4.7 ล้านล้านครับคู่กลางแล้วครับเป็นทหารชีพพีคอมครับมิลอดก็เป็นปี 24 EP บวก8คู่กับตูรามครับเป็นปี UT บวก8ก็ที่เด่นที่สุดของตูรามก็จะเป็นส่งสั้นครับ141ส่วนมิลอดนะครับก็จะเป็นส่งสั้นเหมือนกันครับ140ขอดูโดยรวมครับผมก็โอ้โหดูครับความเร็ว speed ต้นก็จะดีกว่านะครับมิลอดตามนี้หูที่เด่นที่สุดก็จะเป็นเลี้ยงบอลครับ 142 โอเคครับประมาณนี้เลย ส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับผมก็มีมิลอดครับที่มีเลี้ยงหนี1ต่อ1ได้ดีครับส่วนตูรามเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ว่าตูรามนี่ก็จะสูงจะจัดเลยครับ192 ไปเลยตัวนี้ ส่วนราคาทั้งคู่นะครับก็มิลอดอยู่ที่ประมาณ 1.9 หรือว่า 2 ล้านล้านครับส่วนตูรามเนี่ยอยู่ที่ 3.1 ล้านล้านนะกลางรุกนะครับผมเป็นจีโนล่าเป็น PJNM นะครับบวก8ที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นนี่ครับเลี้ยงบอลครับ143ลองมาจะเป็น speed ต้นความเร็วคล่องตัวครับ140ขอดูรวมครับก็ stat ประมาณนี้เลยครับจีโนล่าส่วนราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านล้านครับปีกซ้ายนะครับผมเป็นโรลิยอนเต้โรลิยอนเต้นะครับก็เป็นปี UT บวก8ที่เด่นที่สุดของโรลิยอนเต้ก็จะเป็นเลี้ยงบอลครับ144 ส่วนปีขวาเป็นเดลคาสติโยเดลคาสติโยนะครับเป็นปี UT บวก8เหมือนกันครับก็ที่เด่นสุดของเดลนะครับก็จะเป็นเลี้ยงบอลครับ142รองมาจะเป็นคล่องตัว141นะครับโอเคเลยประมาณนี้ก็ถือว่ามีความเร็วทั้งคู่นะครับ ปีกซ้ายปีกขวาเรา เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมจะเร็วหรือเปล่านะครับก็ส่วนสูงประมาณ 177 กับ 172 ครับตามนี้ตามนี้ส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็มี speed dribbler ทั้งคู่ครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมียิงไกลได้ดีส่วนฝั่งขวาเนี่ยถือว่าครบเครื่องแล้วผมส่วนราคานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ1ล้านล้านครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ stat เท่านี้ถือว่าไม่แพงครับผมกองหน้าครับผมก็จะเป็นปาแปงครับปาแปงเป็นปี JNM บวก8ครับที่เด่นสุดเลยของปาแปงก็จะเป็นนี่ครับจบสกอร์พลังการยิงนะครับ144โอ้โหก็น่าจะเป็นตัวที่น่ายิงไกลได้ดีแน่นอนครับแล้วก็เนี่ยบอลเล่ครับ143มีตำแหน่งก็ด้วยโอ้โหก็น่าจะหาช่องยิงตำแหน่งได้ดีเหมือนกันครับ ปริยา 141 speed ต้น140 ใช้ได้ใช้ได้เลยครับปาแปงก็มาดูกันว่าจะเฟียวแค่ไหนนะส่วนราคาของปาแปงครับก็อยู่ที่ประมาณนี่ครับ 4.6 ล้านล้านครับจากเมื่อวานนี่4ล้านล้านนะโอ้มาดูกันว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนครับคือ stat overall นี่คือจะ140แล้วผมปาแปงเฟี้ยวมากเลยทีมนี้ก็ไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go นี่ครับเทคนิคทีมของเขานะครับก็จะเป็นเล่นเกมรับครับกดดันเมื่อสัมผัสบอลพลาดครับเล่นในกว้าง 1 เล่นในลึก 5 เกมบุกต่อบอลไปส่งไกลครับเล่นในกว้าง 5 เล่นในกรอบ 5 เตะมุมฟรีคิก 2 รูปแบบทีมเป็นปกติ และนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับเอาแหละไปลงแรงกันเลย let's go กาก้า กาก้าโอเคตูรามดักได้ กิโนล่าให้มาสวยครับเดลคัสเตเลโต จ่ายมาตรงนี้แล้วนี่ครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับ โรลิยอนเต้ครับ วิ่งหัวหวดตรงนี้เข้าไปครับ เคสโปเจอนี่ครับเดซายี่โอเค โอเคเดซายี่ก็ยังยืนได้ดีครับเดซายี่ ป่าแปง ป่าแปงป่าแปง ป่าแปงให้มาตรงนี้ยังติดบล็อกแต่ว่ายังได้อยู่ครับแล้ว ตูลามปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ก็ 2-1 ครับผมสุดยอดโอเค นี่ครับ ปั่นด้วยซ้ายครับ ระวังครับกาก้าไหลมาตรงนี้โอ้โหเคสโปไม่ใช่เคสโปไอ้กุลิตครับเป็นกุลิตแต่ว่าติดเซฟนี่ครับโอ้โหกูโกโยลิส super save เลยครับจ่ายมาดีครับจ่ายมาดีฝั่งนู้นต่อบอลสวย ต่อบอลสวยแต่ว่านี่ครับแย่งมาดื้อๆเลยครับแล้วไปครับลุยครับปาแปง ใช้ความเร็วครับปาแปงนี่ครับ ข้างในยังไม่ค่อยมีใครนะโอ้โหจาน โอเคได้ฟรีคิกครับ คือ B2 เนี่ยก็จะแบบเน้นต่อบอลเร็วอะไรเงี้ยหาช่องนะครับเน้นลุกมากกว่าครับนี่ครับปาแปง ปั่นด้วยขวาลูกนี้ก็มาครับผม1เท่าครับนี่ครับ โอ้โห เบคแฮมเล่นสั้นมาตรงนี้ขึ้นมาเบคแฮมแล้วปั่นตรงนี้ก็ super save ครับฮูโกโยริส เกนเดให้มาที่ไปครับ เดคาสติโยไปครับเดคาสติโย ให้มาที่จีโนล่าด้วยซ้ายยังบินเซฟไม่ได้ครับโอ้โหกูตัว เอ้าผมกดผิดไม่เป็นไรเดซายี่สัตว์ด้วยซ้ายโอ้โห ได้ลุ้นเหมือนกันครับ corner อีกครั้งหนึ่งมาลิซาลาซูเปิดมาโชกมาก่อนครับคูตัว เดซายี่ โอ้โหยิงไม่ได้ครับตูลามจะลองปั่นตรงนี้จาน จีโนล่าไหลมาตรงนี้ไม่รู้ล้ำหรือเปล่าจีโนล่าหวดไปก่อน ก็ยังติดเซฟอีกครับ เบคแฮมให้มาโรนัลโดโอ้โหมาอีกชามังกุลใช่ไหมเนี่ย ชามังกุลปาวาบล็อกได้ โอเคเกนเดเคลียร์ไปก่อนเลย ลิซาลาซูตูลามยังได้อยู่ เอาเลยครับลิซาลาซู ปาแปงให้มา จีโนล่า ยังไปได้ครับจีโนล่าไหลมาที่เดลคาสติโยก็ไม่น่าเหลือครับผมมาครับ ตามมาครับตามมา เวลายังพอมีครับ เดลลิสคว้ามาตูลาม จีโนล่าไหลมาที่ปาแปงเอาเลยครับผมมีพื้นที่แล้วปาแปง ยังไงต้องเข้าครับปาแปงปั่นตรงนี้เรียบร้อยครับเป็น 1-0 ไปก่อนครับ ก็ถือว่าจ่ายมาตรงนี้คือหลุดเลยครับปาแปงก็ ขอแค่ตรงกรอบก็พอครับนี่ครับหนีมือนอยเออร์ไปโอเค จีโนล่าให้มาที่เดลคาสติโยเอาเลยครับ เดลคาสติโยยังไง เดลคาสติโยจ่ายมาตรงนี้ยังติดอาราบาครับ ร่วงไปเลยปาวาเอาครับจะโดนสวน พี่ฟูไอ้ครับพี่ฟู มาบังไว้ได้ครับโอเค ลิซาลาซู ให้มาที่จีโนล่าให้มาตูลาม จะจ่ายตรงนี้โดนดักนิดนึงครับ เลยอนเต้ให้มา เดซายยี่ให้มาตรงนี้ปาแปงปั่นโอ้โห จีโนล่า ปั่นด้วยซ้ายติดบล็อกอยู่ ใจเย็นใจเย็นทิ้งมาให้กับโทมัสมูลเลอร์เปิดมาตรงนี้โอเคตูลามก็สูงใหญ่อยู่แล้วครับ เดลคาสติโยให้มาจีโนล่า ปาแปง ให้มา โลยอนเต้ เปิดมาตรงนี้ก็โอ้โห จุดนัดพบเลยครับ โอ้โหไม่รู้โหม่ได้ไงครับ เดลคาสติโยดูครับมุมแคบเลยครับผม ถือว่าสวยเลยมุมแคบจะจัดครับยังไม่ติดนะครับยังไม่ติดเครื่อง คูตินโญ่หลบมาหนึ่ง ให้มาตรงนี้มุลเลอร์ได้ยิงหักข้อก็ยังติดเซฟอูโกโยริครับผม โลริออนเต้ปั่นตรงนี้ก็ <laughs> ปัดไปก่อนนะพีเตอร์เช็คเกือบเข้าเหมือนกันครับ โรยอนเต้นะให้มาที่ปาแปงเอาครับปาแปงคืนมาโรยอนเต้โรยอนเต้ให้มาที่จีโนล่าจีโนล่าให้มาที่นี่ครับผมเดลคาสติโย รออยู่แล้วผมรออยู่แล้ว สุดยอดครับถือว่าประสานงานได้ยอดเยี่ยมเลยครับ สุดยอดขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 โจโคล่ามาเองครับโจโค ให้มาตรงนี้แล้วปั่นตรงนี้ก็ super save ของโยริสครับโอ้โห มาครับมาครับ จีโนล่าหักข้อลูกนี้ก็ 2-1 ครับผมโอเค สุดสวยเลยครับสุดสวยเลยผมเห็นเขาขยับโกแล้วครับ แล้วก็ยิงหักข้อไปเลยครับตรงนี้ ปาวา ยังไงปาวา จีโนล่าเอาครับปาแปง ปาแปง ปาแปงตรงนี้โอ้โหยังปัดไม่ได้พี่ที่เช็ค โอ้โห ที่จริงต้องฝังเลยครับเมื่อกี้ แล้วเปิดมาตรงนี้ก็ยังได้ corner ต่อมา โอกาสสุดท้ายครับ ลิซาลาโซเปิดมา เอาเลยไปหมดครับแล้วก็น่าจะ จบเลยหรือเปล่าครับเกมนี้ ตูรามจ่ายให้หรือเปล่านะ จีโนล่าจีโนล่าจีโนล่าเปิดมาให้กับโรยอนเต้ก็ 3-1 แล้วครับมาครับฝั่งครับ โอเคถือว่าแถมครับลูกนี้ โอ้โหจนได้ครับมาดูเรตติ้งเลยก็เป็นจีโนล่าได้ไปครับ 9.1 ครับก็ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับโอเคเลยครับจีโนล่าก็อย่างที่บอกไปก็คือมีความคล่องแล้วก็เป็นตัวพักบอลนะครับโอเคเลยครับใครที่แบบหากลางรุกหรือว่าหน้าต่ำนะครับก็เอาไปใช้ได้ครับจีโนล่านะครับเฟี้ยวจะจัดครับรูปร่างใหญ่ถ้าใส่ first touch ไปอีกนี่ผมว่าน่าจะเก่งนะใครที่แบบชอบใช้ first touch เนี่ยแต่ถ้าใครไม่ถนัดก็น่าจะเล่นได้คล่องแล้วผมจีโนล่าเฟี้ยวมากครับโอเคเลยถนัด2เท้าด้วยยิงไกลก็ได้นะครับปั่นก็ดีสุดๆเลยตัวนี้เอาไปเลยครับที่1เลยรอมาเป็นเดลคาสติโอครับก็ถือว่ามีความเร็วเนี่ยไม่แพ้กับโรยอนเต้ครับถือว่าปีกซ้ายปีกขวาแล้วเนี่ยโอเคเลยครับทั้งคู่โหม่งก็ได้วิ่งก็ดีปั่นผมว่าก็น่าจะได้เหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่มีช็อตแบบตัดแล้วก็ซัดด้วยซ้ายสักเท่าไหร่นะครับเจอแบบเกมเจอคนที่แบบเล่นเกมรับดีมากๆเลยครับเลยแบบบางครั้งไม่ค่อยผ่านนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้แผนที่แบบเปิดโหม่งนะครับผมใช้แบบตามธรรมชาติดีกว่าแบบสมดุลนะครับโอเคเฟี้ยวเฟี้ยวเดลคาสติโอเร็วจะจัดเลยถ้าให้พูดถึงนะครับจุดเด่นก็คือความเร็วความคล่องนะครับแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับก็ดีมากครับผมพี่ฝูของเราหรือว่ามิลลอดนะครับผมก็ถือว่ายืนตรงกลางได้เลยครับผมเป็นตัวรูปร่างประมาณเกือบ180ใช่ไหมแล้วก็ผมรูปร่างแค่นะผมฟูอ่ะเลยทำให้แบบดูสูงใหญ่นะครับแต่ที่จริงแล้วก็ไม่ถึง180นะครับโอเคเล่นได้ดีเลยครับผมตัดเกมได้เลยกลางรับนะครับเฟี้ยวมากๆเลยครับมิลลอดพี่ฟูของเรานั่นเองนะครับได้ไป 8.0 เลยยังไม่มีโอกาสลองส่องนะครับผมนี่ครับโรยอนเต้ครับบอกเลยว่าเร็วพอๆกับเดลคาสติโอเลยครับเฟี้ยวมากครับเปิดเท้าซ้ายก็ได้นะตัวเนี้ยแต่ว่าไม่เปิดจะดีกว่าครับ แต่ถ้าให้เปิดก็เปิดได้ครับผมแต่ว่าก็ควบคุมความแรงหน่อยครับโรยอนเต้นะ 8.0 โอเคเลยมีความเร็วไม่แพ้กับเดลคาสติโอเลยครับเฟี้ยวมากเลยแล้วก็ซัดปิดกล่องไปนะครับโอเคเลยโอเคเลยครับโรยอนเต้ก็พูดถึงก็มีความเร็วนั่นแหละครับผม ที่โดดเด่นนะครับเกมรับก็ลงมาช่วยได้เหมือนกันนะครับผมลิซาลาซูครับได้ไป 7.5 นะครับก็ถือว่าโดดเด่นที่สุดในเกมรับเลยครับผมตัวนี้ถือว่าเกมรับเกมรุกได้หมดเลยครับผมแล้วก็ผูกพันได้ดีครับรูปร่างเล็กนะครับทรงคล้ายๆแบบอาจารย์ยังหรือว่าฟีบรามเงี้ยทรงคล้ายๆเลยแต่ว่าจะเร็วกว่าครับถ้าคล้ายที่สุดนะผมว่าคล้ายๆกับแอสซี่โคครับผมแต่ว่าจะเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าเล่นจริงแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วหม่งบอลก็หม่งไม่ได้อยู่นะผมถือว่าโอเคโอเคเลยลิซาลาซูเกนเดย์ครับนัดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยได้ไป 7.4 คือผมปรับให้ไม่ยืนสูงจนเกินไปครับเลยแบบเล่นดีเลยเกมรับเราโอเคเลยนะเกนเดย์หรือลิซาลาซูเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยครับ ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับเฟี้ยวมากโยริสก็ถือว่าได้โชว์ super save อยู่นะผมเฟี้ยวเฟี้ยวได้ไป 7.3 นะครับโอเคเลยแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยครับโยริสปีนี้ก็ไปลองจับใช้สอยได้นะโยริปาแปงครับก็ถือว่านัดนี้ยังไม่ได้โชว์มากนะผมแต่บอกเลยว่าผมว่าก็โดดเด่นไม่แพ้กับ3ตัวรุกเลยนะผมปาแปงเนี่ยถือว่าคล่องมีความคล่องแล้วก็มีความเร็วครับผมรูปร่างเล็กนะครับผมว่ายิงไกลก็น่าจะยิงได้ครับผมปั่นเท้าซ้ายเท้าขวาก็น่าจะได้หมดครับผมโอเคเลยปาแปง ได้ไป 7.1 ก็มีช็อตหนึ่งที่แบบควรจะได้ครับผมแต่ว่าผมไปยิงเลือกมุมแคบนะครับเลยติดเซฟเลยน่าเสียดายครับตูรามครับผมได้ไป 6.3 ก็ถือว่าเกมนี้ยังไม่โดดเด่นเท่าพี่ฟูของเรามิลอดนะครับแต่ว่าที่ผ่านๆมาก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเลยครับรูปร่างสูงใหญ่หม่งบอลได้ลูกกลางอากาศดีเท้าซ้ายก็ถือว่าปั่นได้ครับผมปั่นนอกกรอบเนี่ยก็ปั่นได้เหมือนกันครับตูรามโอเคเลย เฟี้ยวเฟี้ยวเหมือนกันนะตูรามใครที่แบบชอบกองกลางรับหรือว่ากองกลางเนี่ยสูงสูงสูงนะครับเอาไปใช้ได้ครับตูรามเฟี้ยวเฟี้ยว เดี๋ยวซายี่ได้ไป 6.1 ก็ยังไม่ได้โชว์เข้าสกัดอะไรมือหวาขนาดนั้นผมเดซายี่นะครับได้ไป 6.1 ตามมาตรฐานนะครับส่วนปาวาเนี่ยคือตกมาตรฐานไปนิดนึงครับได้ไป 5.3 ครับคือปาวาผมรู้สึกว่าเหมือนยังชนไม่ขาดนะผมบางจังหวะเนี่ยบางครั้งเนี่ยชนไปแล้วอย่างมีนัดหนึ่งชนโดไปโดไม่หายนะครับแต่ว่าปาวาเนี่ยเอาไม่อยู่เหมือนเอาไม่อยู่ประมาณนี้ต้องพูดประมาณเนี้ยก็ขัดกับค่าพลังสักเล็กน้อยครับหรือว่าฝั่งนู้นเขาอาจจะสมดุลดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือเดซายี่น่าจะโดดเด่นกว่าปาวาประมาณนี้ โอเคนะก็ใครที่เห็นแววตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยได้ครับหรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมก็ด้วยช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน